สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะอ้ำก็จะมา ทำคลิปสั้นๆนะคะ เป็นมุมนะคะ มุมต้นไม้นะคะ สวนต้นไม้ของแม่เอื้อปรัชนีของเรานะคะ เดี๋ยวนะคะ เพื่อนๆตามอ้ำมาดูนะคะว่ามีต้นอะไรบ้างนะคะที่ น่าสนใจนะคะ เห็นมีหลากหลายเลยนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆตามอ้ำมาดูเลยนะ ตามมาตามมาค่ะ ค่ะ แล้วก็นี่นะคะเป็นมุมต้นไม้นะคะ หลากหลายชนิดนะคะ เป็นมุมของบ้านของแม่เอื้อนะคะ ทุกท่านดูเอานะคะว่ามีต้นอะไรบ้างนะคะอ้ำเองก็ไม่รู้จักนะคะ ดูเอานะคะเนี่ยค่ะ อ้ำให้ดูนะ แต่เนี่ยค่ะจะมี ต้นไม้มงคลนะคะ หลายๆ ต้นนะคะก็ เนี่ยค่ะอ้ำก็ยังไม่รู้จักนะคะว่าชื่อต้นอะไรบ้างนะคะ เนี่ยค่ะ ดูเอานะ อันนี้ก็จะเป็นต้นไม้นะคะอยู่ที่ บ้านของแม่เอื้อนะคะอ้ำเห็นว่ามี หลากหลายชนิดนะคะ ก็เลย ถ่ายออกมานะคะ เป็นคลิปสั้นๆนะคะ น่ารักน่ารักนะคะ เอามาฝากนะคะว่า มีต้นไม้หลากหลายชนิดเลย สวยงามนะคะ สวยงาม ดูร่มรื่นนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ มีบ่อปลาด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นบ่อหางนกยูงนะคะ บ่อหางนกยูง อันนี้ก็จะเป็นต้นเล็กต้นน้อยนะคะ อยู่บนนี้ มีต้นมะม่วงนะคะ แล้วก็ มีต้นส้มนะคะ ต้นส้มก็มีนะคะ ต้นส้มก็ออกลูกอยู่นะคะ ต้นส้มก็ออกลูกอยู่นะ เต็มต้นเลยนะคะ เป็นส้ม ลูกเขียวๆนะคะแบบนี้ค่ะ เนี่ย อันนี้คือต้นส้มนะคะ มุมนี้ก็จะมีอีกนะ อันนี้นะคะ ต้นไม้อะไรก็ดูเอานะคะ ดูชมเอานะคะ ด้านในก็มีอีกนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนนะคะ ก็อาจจะมีหญ้าขึ้นมาบ้างนะคะ มุมนี้ก็มีนะคะ นี่ค่ะต้นไม้นะคะ อันนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นต้นมะกรูดนะคะต้นมะกรูด ลูกดกเต็มต้นเลยนะคะทุกท่าน นะคะ ลูกดก มากมากเลยเต็มต้นเลยนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น <laughs> ต้นอ้ำนะคะ ต้นอ้ำนะคะ เป็นต้นกระดังงานะคะ ค่ะส่วนคลิปนี้นะคะเป็นคลิปสั้นๆนะคะนำมาฝากนะคะเป็นต้นไม้ที่แม่เอื้อรักนะคะแล้วก็ปลูกด้วยมือของตัวเองนะคะดูแลด้วยตัวเองนะคะ ก็ก่อนที่จะจบคลิปนะคะก็ขอ อวยพรนะคะให้ทุกๆท่านนะคะมีความสุขมากๆนะคะสุขภาพแข็งแรงนะคะทำสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จนะคะ ก็อยากบอกว่ารักๆทุกท่านนะคะส่วนคลิปนี้นะคะบ๊ายบายค่ะ รักๆนะคะ